นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกวัดคงคารามหรือบางคลานไต้นะครับ สร้างพ.ศ. 2528 นะครับ พิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่ครับเป็นพระ1ใน 11 พิมพ์หลักของพระรุ่นนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เศียรกลมเนี่ยสามารถแยกย่อยออกได้ 3 พิมพ์ด้วยกันนะครับ พิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่เนี่ยถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ ลักษณะโลหะแบบนี้นะครับไม่ผ่านการชุบยาดำนะครับเขาเรียกว่าเนื้อทองระฆังเก่านะครับ ในการพิจารณาพระเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ จะสังเกตว่าจมูกของท่านจะคล้ายๆผลชมพู่เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ พิมพ์พระองค์นี้ถือว่าถอดติดคมชัดทั้งหน้าและหลังนะครับ เป็นพระอีกองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆ โดยเฉพาะวันหน้าโลหะเนี่ยครับพิจารณาง่ายจริงมีความซึ้งเก่าจัดนะครับ ลักษณะแต่การแต่งไม้ด้วยไม้เสน่ห์ที่ขอบข้างเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ โดยเฉพาะฐานพระองค์นี้นะครับ เป็นพระอีกองค์นะครับที่พิจารณาง่ายจริงๆนะครับ